ค่ะมาพบกับ Rattanakorn satang channal นะคะ ถ้าชื่อถ้าตั้งชื่อช่องสตัง Channel ก็จะเป็นแบบว่าชื่อชื่อซ้ำกับคนอื่นนะคะ เราก็เลยเอาชื่อจริงมาผสมด้วย วันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย วันนี้เราก็จะมารีวิวหมึกกรุบกันค่ะ ตามเทนช้าแต่ตามนะจ๊ะ เซเว่นบ้านเราหาซื้อยากมากแทบไม่มีเลย เราก็เลยจัดการมันเป็นซองสุดท้าย อันนี้เป็นรสสูตรดั้งเดิมนะจ๊ะ ไม่ใช่แบบเผ็ดมาก อันนี้ก็จะเป็นสีส้ม เห็นไหม ด้านหลังน้องก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่มีรูให้ดูด้วยว่ามีกี่ซอง ขอนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ครบ ครบตามที่เขาลือกัน มาแกะกัน มาฉีกเลย ได้แล้วฉีกแล้วทุกคน นี่ในซองเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ซองด้านหน้าน้องก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ซองด้านหลังน้อง อุ้ยแกเก๋ว่า เป็นซองที่แบบว่าน่ารักคุกกี้อนุนี้นะจ๊ะ เราก็จะมาสุ่ม มันก็เหมือนกันหมดแหละ แต่จะสุ่มกินอันเดียวนะจ๊ะวันนี้ เอานี่ หุยก็ได้อยู่ แล้วเราก็จะเอามาเก็บก่อนแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อน ตอนนี้เราก็กำลังเก็บใส่ซองนะคะทุกคน นี่น้องก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมมีกี่ซองเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ครบพอดี อันนี้เป็นซองที่หกนะจ๊ะ เรามาชิมกันค่ะ เราบีบให้น้องลงไปก่อน แล้วค่อยบีบทีเดียว เพราะตรงที่ฉีกมันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ มันเป็นรูเล็กๆอะ มันเป็นช่องเล็กๆอะ ฉีก กลิ่นหอมมากแก เหมือนลาดเขียวอะ นี่ดูตัวน้องเขานะคะ อุ้ย น่ารักอะ ว้ายตก ขออภัยนะคะ เราเป็นคนสกปรก นี่น่ารักอะ หน้าตาน้องจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ น่ากินอะ โคตรอร่อย อืม อร่อยมาก นี่คือกินรวมกันหมดอะไม่เผ็ดเลย เฮ้ย อร่อยว่ะ อร่อย ต้องไป ต้องไปตำ อร่อย ไปทำตามกันเลย เดี๋ยวเซเว่นจะหมดแล้วนะ เร็วๆ รีบไปตำ อร่อย อร่อยเด็ดอะ รีบไปตำจ้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย จบการรีวิวแค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ